เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะเอาดวงดาวมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้เลยครับแต่เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากรู้เราก็จะมาทำกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับมีเรื่องอะไรอยากจะให้เราทดสอบนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมแชร์แท็กมันมาบ้างถ้าเกิดท่านผู้ชมไปแชร์แท็กมันมาผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเรามาดูความบ้าที่เราเรื่องในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่เราเรื่องในวันนี้นะครับจากคุณแฟรงลีนีทีนนะครับบอกว่าพี่ครับเอาดาบใหญ่เกรียบเท่าโลกมาชนโลกหน่อยแฮชแท็กมันมากแฮชแท็กขอหน่อยครับได้เลยนะครับเกมนี้มันมีมีดดาบด้วยนะครับแล้วต้องขอบอกเลยว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเราจะมาลองเอาดาบขนาดใหญ่มาบ้าเลยมาฟันโลกดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันมีดาบอยู่ลงมานี่ไงผมมีดาบท่านผู้ชม นี่ฮะดาบ ดาบอ่านี่ผมมีดาบเราต้องเอาขนาดที่แบบพอๆกับโลกเลยนะครับ เราก็ไปที่ดาบดาบยาวนะครับแล้วก็ปรับเป็นโลก แล้วก็เท่าขนาดเท่าหนึ่งโลกนี่ฮะท่านผู้ชม เรามีดาบขนาดเท่าโลกเลยนะครับเรามาจะลองฟันโลกกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะท่านผู้ชม อ่าไป เราค่อยๆนะครับเอาครับตอนนี้นะครับดาบนะครับกำลังจะมาฟันโลกนะครับ พุ่งเข้าไปแล้วฮะท่านผู้ชมพุ่งเข้าไปแล้วพุ่งเข้าไปแล้วไปเลยผ่าโลกให้เหมือนแตงโมเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะไปแล้วฮะท่านผู้ชม ไปแล้วฮะ เอาละครับเราก็ slow slow มานิดนึงเราจะเห็นมันชัดๆนะครับ ตอนนี้ฮะตอนนี้กำลังจะฟันโลกแล้วฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ดาบนะครับฟันโลกเลย เอาละครับกำลังจะปะทะในครับอีกห้าสี่สามสอง เอาละครับจะปะทะแล้วครับตอนนี้ฟันไปที่โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้นะครับดาบฟันเข้าไปในโลกแล้วฮะท่านผู้ชม ไปแล้วฮะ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 ครึ่งโลกแล้วฮะ เดี๋ยวครึ่งโลกแล้วแล้วไง แล้วไงแล้วก็โลกหายไปครับตอนนี้ โอ้หายไปแบบบุ๋งหายไปเลยนะครับอะไรครับเนี่ย อ่ะเหลือแต่ดาบนะครับที่ฟันโลกจนหายไปในห้วงอวกาศเลยครับโอ้โหโคตรได้สาระเลยครับท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับมันไม่มีดาบที่ใหญ่เท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดมันมีดาบใหญ่ขึ้นนี้จริงเวลาฟันโลกเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้โลกหายไปแบบปุ้งแบบเสกคาถาหายไปอะไรแบบนี้นะครับมันควรจะมีแบบตูมตามแบบโลกแบบเกิดการชนกับโลหะที่เป็นเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับแต่เกมนี้มันทำได้แค่นี้นะครับ <laughs> อาจจะดูแบบงงๆนิดนึงนะครับอย่างนี้ก็ดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่จะบอกไปมามันก็ฮาดีนะครับอยู่ดีก็หายไปเฉยเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆในตอนเช้านะครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนไม่อยากพลาดคลิปช่องMalakaiCatGameนะครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งและกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดไปได้นะครับเพื่อเห็นทุกคลิปในช่องเราเลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับรายการอยู่ในประสบมันบ้ามากวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้า